มันเกิดอะไรขึ้น เยอรมันที่ครั้งหนึ่งได้ฉายาว่าอินทรีเหล็ก ตอนนี้กลับเป็นสัตว์ปีกที่ทั้งเล็กและเละบอกนักบอลอังกฤษเนี่ยไม่มีวินัย ขี้เมา ค่าตัวแพง แล้วจะต้องมีแฟนเป็นซุปเปอร์โมเดล ถ้าคุณอยากได้แบบนั้น คุณไม่มีทางเป็นนักบอลอังกฤษที่เก่งที่สุด จนคนเยอรมันที่ดูถูกคุณมานาน มาวันนี้ สู่หก
แชมป์จัดไป จัดไป
แชมป์จัดไป
จัดไป จัดไป
แชมป์จัดไป
จัดไป แชมป์จัดไป
ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free ต้องสู้ไปด้วยกันโดยใช้ สวัสดีครับพี่น้องครับขอต้อนรับเข้าสู่แชมป์จัดไปครับ พี่น้องครับในยุคที่คนไทยกำลังสนใจการเมืองมากที่สุดแล้วมาวันนี้ต้องดูเลยฮะมีเรื่องของสงครามที่โลกกำลังสนใจที่สุดแล้วไอ้เรื่องของสงครามไอ้เรื่องของความขัดแย้งมันดันมาผสมกับกีฬาที่ต้องมีการเอาดาบมาฟันกันต้องบอกเลยครับว่ายุ่งเหยิงสุดๆและเราสามารถจะเรียนรู้อะไรได้แบบสุดๆเช่นเดียวกันแล้ววันนี้มีเสื้อสวยๆอยู่ในฉากจะพูดถึงเรื่องข้อมูลเสื้อฟุตบอลซึ่งคุณฟังแล้วคุณจะตกใจและสุดท้ายฟุตบอลคืออะไรหลายคนบอกฟุตบอลคือเกมที่มีผู้ชาย ยี่สิบสอง คนเตะกันในสนามแล้วสุดท้ายพวกเยอรมันมักจะเป็นฝ่ายชนะแต่พี่น้องครับไม่ใช่วันนี้ฮะวันนี้อาจจะพูดแล้วหลายคนอาจจะงงและก็ขำมาวันนี้วงการฟุตบอลเยอรมันกับวงการฟุตบอลของไทยนั้นอยู่ในสถานการณ์เดียวกันคือกำลังหมดศรัทธามันเกิดอะไรขึ้นเยอรมันที่ครั้งหนึ่งได้ฉายาว่าอินทรีเหล็กตอนนี้กลับเป็นสัตว์ปีกที่ทั้งเล็กและเละนี่คือรูปที่ทำให้หลายคนงงสองนักเตะทีมชาติเยอรมนีได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของนัดนั้น Player of the Match แต่ทำไมหน้าของอเล็กซานดราพ็อปคนซ้ายและคายฮาวเวิร์ดส์คนขวาเออดูไม่ happy เลยเหตุผลก็คือคายคนขวาได้รางวัลนะครับแต่ทีมตกรอบแรกบอลโลก สองพันยี่ ยี่สิบสอง ส่วนชีคนซ้ายก็ได้รางวัลแต่ทีมหญิงก็ตกรอบแรกบอลโลก สองพันยี่สิบสาม เหมือนกันจนน่าตกใจทั้งทีมชายและทีมหญิง คือผลงานในรอบแรกแบ่งกลุ่มชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ตกรอบแรกเหมือนกันทั้งคู่ โอ้โห ดูนี่ครับ จากอินซีเหล็กสู่อินซีเละนะฮะ ทีมชายเคยเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกถึง สี่ ครั้งมากที่สุดอันดับที่ สอง และแชมป์ครั้งล่าสุดเกิดปี สองพันสิบสี่ แต่บอลโลก สองพันสิบแปด ตกรอบแรก บอลโลกล่าสุด สองพันยี่สิบสอง ตกรอบแรกอันดับอยู่ที่ สิบห้า นะครับ ส่วนหญิงนี่ก็แย่เหมือนกันครับ เพราะว่าได้แชมป์เนี่ยสองครั้งมากสุดอันดับสอง ได้แชมป์ครั้งล่าสุดก็คือปี สองพันเจ็ด แต่ว่าผลงานบอลโลกครั้งก่อนเนี่ยนะครับในปี สองพันสิบเก้า จอดแค่รอบ แปด ทีมสุดท้าย และครั้งนี้เลียนแบบทีมชายเดะครับ ตกรอบแรกทั้งทั้งที่เป็นทีมอันดับสองของโลกนะครับ อย่างไรก็ตามมีทีมหนึ่งที่แย่ยิ่งกว่าเยอรมนีก็คืออิตาเลียไปกันใหญ่เลยฮะ ทีมชายเนี่ยเท่ากับเยอรมนีนะครับ เป็นแชมป์มากที่สุดอันดับที่สองก็คือ สี่ สมัยนะครับ แชมป์ล่าสุดก็คือปี สองพันหก แต่ปรากฏว่าบอลโลก สองพันสิบแปด อยู่กับประเทศไทยครับ ไม่ได้มาเลยฮะ ไม่ผ่านเข้ามาเล่นบอลโลกรอบสุดท้าย แล้วบอลโลกครั้งล่าสุด สองพันยี่สิบสอง ไม่ได้มา สอง สมัยติดต่อทั้งทั้งที่อันดับโลกอยู่อันดับที่ แปด นะครับ ส่วนทีมหญิงตอนนี้เหมือนจะดีกว่าประวัติศาสตร์อาจจะดีไม่เท่าไม่เคยได้แชมป์บอลโลก แต่ว่าบอลโลกครั้งก่อน สองพันสิบเก้า เข้าถึงรอบ แปด ทีมสุดท้าย แต่บอลโลกครั้งนี้ก็ตกรอบแรกแล้วก็อันดับอยู่อันดับที่ สิบหก นะฮะ แล้วมันไม่ใช่แค่ ทีมชาตินะ สโมสรเหมือนกัน บาเยิร์นจริงๆ ช่วงท้าย คืออย่างนี้ครับ บาเยิร์นมุนเชนเป็นแชมป์ยุโรปแชมเปี้ยนส์ลีก หก ครั้งมากที่สุดอันดับ สาม เป็นรองแค่เรอัลมาดริดและก็มิลานนะครับ มากกว่าลิเวอร์พูลบาร์เซโลนาอายักซ์อินเตอร์และก็แมนยู แต่ใน แปด ทีมนี้ไม่มีใครแพ้ในรอบรองมากเท่ากับบาเยิร์นครับ ไล่มาก่อนผมเกิด หนึ่ง ปีนะครับ หนึ่งเก้าแปดสอง บาเยิร์นแพ้สิงห์วิลล่า ศูนย์ต่อหนึ่ง โดย พีเตอร์ วิธที่เคยคุมทีมชาติไทยนี่แหละครับ จัดไปประตูชัยนาทีที่ หกสิบเจ็ด นะครับ และ หลังจากนี้คือข้อมูลสำคัญครับ สมัยก่อนเนี่ยโลกเชื่อว่าไม่มีใครจิตใจเข้มแข็งเท่ากับเยอรมัน ดังนั้นถ้าเกิดต้องยิงจุดโทษ ถ้าต้องต่อเวลาหรือว่าในช่วงท้ายเกมที่แหมเวลามันบีบเข้ามา อินซีเล็กเป็นต่อแน่นอนไม่จริงนะครับ ดูปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ครับ บาเยิร์นแพ้ปอร์โตและปอร์โตได้ประตูชัยนาทีที่ แปดสิบเอ็ด นะฮะ ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นี่ทุกคนรู้ดีครับนำแมนยู หนึ่งศูนย์ จะชนะอยู่แล้ว จบ เก้าสิบ นาทีไปแล้ว แต่โดนยิง สอง ลูกใน สาม นาทีสุดท้ายนาที เก้าสิบเอ็ด และก็ เก้าสิบสาม นะครับ สองพันสิบสอง นี่ไปกันใหญ่ฮะเล่นในบ้านตัวเองนำก่อนแต่โดนดร็อกบาโขกตีเสมอก่อนจบเกม หนึ่งหนึ่ง และสุดท้ายก็แพ้จุดโทษนะครับทั้งหมดนี่คือข่าวดีของประเทศไทยฮะทำไมเหรอฮะ คือคนที่โคตรเก่งในอดีตวันนี้ไม่แน่เหมือนเดิม เราอาจจะไม่เก่งเท่าแต่ถ้าทุกคนจริงจังจริงใจมีวินัยก็มีโอกาสจัดไปให้โลกช็อกในอนาคตได้เหมือนกันนะ